สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พามาดูกระเจี๊ยบแดงกันนะคะ นี่จ้าสวยสวยสวยค่ะ กระเจี๊ยบแดงนี่ปลูกไว้ขายได้นะคะมีราคาค่ะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะเนี่ย ยังไม่แก่นะคะเนี่ยจะมี พ่อค้ามารับซื้อนะคะ จะมีพ่อค้ามารับซื้อค่ะ สวยค่ะสวยค่ะดอกกระเจี๊ยบค่ะ พันธุ์นี้แดงพันธุ์กระเจี๊ยบแดงนะคะ พ่อค้ามารับซื้อประจำเลยค่ะทั้งดอกนางนวลทั้ง กระเจี๊ยบนะคะ นี่จ้ะสวยมากเลยค่ะ ว้าวทำไมสวยจังเลยอันนี้ของพี่สาวปลูกไว้นะคะ พาเพื่อนๆมาชมค่ะ สวยค่ะสวย กระเจี๊ยบแดงค่ะ ใครสนใจปลูกได้นะคะมีพ่อค้ารับซื้อค่ะ แต่ยังไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ในช่วงนี้ สวยมากเลยค่ะ สวยสวยสวยกระเจี๊ยบแดงนะคะ งามงามงามค่ะงามมากเลยค่ะ ปลูกไว้นะคะไม่ต้องดูแลมากมายนะคะกระเจี๊ยบเนี่ย ไม่ต้องแมงก็ไม่กิน ไม่มีแมงกินด้วย พันธุ์นี้ดีมากเลยค่ะพ่อค้าต้องการค่ะ นี่สวยค่ะยังไม่แก่ดีนะคะเดี๋ยวแก่เขาจะเก็บ เก็บตากแดดตากแห้งไว้นะคะ ไว้ให้ลูกค้ามาให้ให้ให้พ่อค้ามารับนะคะ เนี่ยกระเจี๊ยบใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง จะเอาไปใส่ต้มยำทำแกงก็ได้นะคะ ทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะคะ สวยมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กระเจี๊ยบแดงสวยค่ะพาเพื่อนๆมาชมค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ กระเจี๊ยบสวัสดีค่ะ มาชมกระเจี๊ยบแดงกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ